นี้เรามาต้อนรับน้อง X-Max นะครับผมจอดตรงนู้นครับผมด้านนู้นเลยครับ โอ้โหวันนี้ท้องฟ้า ดูให้แก๊งมอเตอร์ไซค์เสี่ยวบ้างนะครับแต่เรามารถเก๋งเราไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว <laughs> ตรงนี้เป็นสะพานเฉลิมพระเกียรตินะที่ผมเคยขับ รถทะลุไปฝั่งนู้นก็เป็นเขาเรียกว่าถนนที่เซ็กซี่แล้วก็ไม่ใช่ถนนที่เซ็กซี่ถนนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับก็เป็นนกนะครับนกสองตัวเพราะว่าบนเส้นทางเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีที่จอด รถถ่ายรูปได้เลยนะครับ ก็จะมาประมาณนี้ก็จะมีแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น จุดที่มีพวกควายนะครับ นะฮะ น้องควายทะเลก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าวันนี้ แสงมันค่อนข้างจะหลัวๆนิดนึงนะข้างล่างนี้เป็นน้ำหมดเลยนะ พื้นที่กว้างมากนะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบลักษณะมันจะให้อารมณ์แบบผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ทุ่งหญ้าแบบของเมืองนอกนะที่เป็นแบบอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ นะครับก็จะมีปลา มีนกหางนกกินปลาอะไรตรงนี้เยอะมากเป็นวงจรชีวิตที่น่าศึกษานะเพราะมันกว้างมากนะครับ คราวแล้วมากับมอไซค์ NMAX ก็รีบๆนิดนึงเดี๋ยวตรงนู้นจะสวยกว่านี้อีกนะครับถ้าขับทะลุตลอดเส้นทางถนนตรงนี้ไปก็สวยกว่าโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนนะครับ จ้ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะจอดไม่ได้นะ นี่ จะเห็นว่าเขาล้อมรั้วนะครับก็คือ แสดงว่าชาวบ้านก็ไม่สามารถไปเอา ควายเอาอะไรในนี้ออกมาก็แสดงว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลานะครับนี่ จะมีต้นไม้ประหลาดๆนะครับนี่เราเห็นน้องควายแล้ว ปื๊บ นะครับ แล้วก็มีนกอะไรนะ
กระตั้ว
ไม่รู้นกอะไรไม่รู้นะสีขาวๆนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ฟิลแบบแอฟริกามาก นะ เดี๋ยวเราจะขับรถผ่านตัดตรงนี้ไปเลยฟู ยาวๆไป นี่ฝนลงแล้วนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจให้กับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ biker ด้วยนะครับผมก็จะลำบากกันสักนิดนึง แต่น่าจะตกไม่นานเมื่อกี้เห็นมีตรงนู้นนู่นนู่นนู่นตัวหนึ่ง เป็นฝูงใหญ่
นู่น
นู่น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  มาแล้วต้องเห็นควายทะเลครับผมจะได้มาถึง นี่ โอ้กองเต้นมากครับตอนนี้ โอ้
มันไม่มาใกล้ๆอ่ะอยู่ไกล
น่ะฝนลงด้วยนะ โอ้โห นะครับประมาณนี้จ้ะ
นู่นฝูงใหญ่อยู่นู่น
นู่นสูงใหญ่ไม่ชุดชุดนึงปุ๊บ ฟูสูงเข้าไปภาพแตกมันจะแตกยังไงนะครับ กองใหญ่ก็มีแต่ไม่เอามา โอ้โหนะ สวยบัลล่าเนี่ยประทับใจครับผมพามาดูควาย
ควายบ้านเราก็มี ไม่ต้องหาด้วย
อันนี้จะมีกรุ๊ปพี่เขามานั่งทานข้าวมาด้วยเนี่ยปิกนิกตอนเช้า ท้าตรงฝนตกนี่แหละ <laughs> โอเคครับ เรามากับน้องน็อปครับเรากำลัง คราวที่แล้วผมไม่ได้จอดแบบลักษณะอย่างนี้นะผมรีบๆมารีบๆไปนะคราวนี้ผมขอเสพ นี่ไง อันนี้ที่เห็นนี้ไม่ใช่ทุ่งนานะ ไม่ใช่ทุ่งนานะคือเป็นที่อยู่ธรรมชาติของน้องวัวนะครับนี่ในชีวิตเคยเจออะไรลักษณะอย่างครับควาย
ไม่วัว เออ
แหมผิดนิดผิดหน่อยอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ได้ไง
อุ้ยรถขนต้นไม้ โอ้โห นี่ครับ
รู้ไหมต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรให้ถ่าย
ไม่ทราบ
ต้นพยุง
อ๋อเพราะว่าไง
ต้นพยุงกับแบบ
เอ้ยแม่ลูกเจอกันครับอันนี้เป็นภาพสารคดี National Geographic ครับ
เฮ้ยลงน้ำแล้วนี่คือควายทะเลนะครับ
นี่คือควายที่เรา
แม่
แม่
แม่จ๋า แม่
นะครับแม่กัดครับผมส่งไปเรียนกลับมาทำไมนี่คือโรงเรียน
นี่คือโรงเรียน
นึกถึงตอนเด็กๆที่แบบโดนแม่ตี
แล้วนี่ไปเลี้ยงควาย แล้วแม่ชอบพูดว่า ป้าไปเลี้ยงควายเลยไป
โอ้โห นี่ ใช่ไหมลูกก็มานะครับแล้วนี่ก็เป็นครอบครัวใหญ่ตรงนี้นะ โอ้โหวันนี้ทริปนี้ผมมาเต็มจริง นกเอี้ยง
นู่นนู่นเล่นน้ำเลยตัวนู้นเล่นน้ำนู่น
นี่เดี๋ยวจะสังเกตจะต้องมีนกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่านะครับ
เราพยายามจะหาภาพที่ควายเล่นน้ำให้นะครับ
นะครับ
แต่ว่ามันอยู่
นี่ ก็เป็นจุดที่เหมือนว่าเขาพักนะเหนื่อยนะทำการแสดงเหนื่อย
ทำไมกะลามันเยอะจังอ่ะ มันกินด้วยเหรอหรืออะไรเอ้ยเปลือกมะพร้าวมันเยอะจังไม่ใช่กะลา
อาจจะเป็นว่าคนเอามาให้หรือเปล่าแถวนี้
มันกินด้วยเหรอ ไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้เหมือนกัน นั่นลักษณะเนี่ยข้างบนมีฟางน่าจะเป็นเหมือนคนเอาฟางมาให้ด้วยนะ
งง
แต่ว่าตรงเนี้ยเขาไม่ได้เป็นแบบพื้นที่สำหรับแบบทั่วไปนะไม่ใช่ว่าใครๆก็ลงไปได้คือเหมือนว่า เขาจะมีรั้วกั้นตลอดนะครับตรงที่เป็นสะพานเนี่ยไม่ได้มีรั้วอะไร
ไม่คือสงสัยอ่ะนี่คือควายของชาวบ้านหรือว่าของหลวง
น่าจะเป็นควายธรรมชาติ
ของหลวงอะของให้
เพราะเขาไม่ได้มีผูกคอหรือว่ามัดเชือกอะไรเลย เห็นปะเป็นธรรมชาติเพราะปกติมันต้องมีแบบว่าผูกคอใช่ไหม
อืม
อะไรพวกนี้แต่นี้ไม่มีนะก็เป็นแบบให้ปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่าน่าจะ อนุรักษ์ไว้ นะครับแหมเรียกเป็นหมาเลยนะ
เรียกยังไงวะ
<laughs> ไม่รู้มอมอ ครับนี่ก็เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วคราวที่แล้ว ไม่ได้จอดนะครับแล้วขี่อย่างเดียว นะรอบนี้ก็ขอเก็บวิดีโอฝาก ทุกท่านนะครับ โหดูความอุดมสมบูรณ์มองไปตรงนู้นนี่คือแบบเห็นเป็นบ่อน้ำเลยนะ
อันนั้นคือต้นข้าวโพด
นู่นแล้วก็มีเรือนักท่องเที่ยว
นู่นนู่น ไหนวะไม่
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ๋อที่เห็น
โอ้โหไกลจัดนะครับซูมแบบว่าภาพแตก
ข้าวโพด ฝั่งนู้นมีหาปลาอยู่ด้วย
เราก็ยังจะซูมครับผม โอ้โหดูโอเคประมาณนี้ดูเส้นทางสวยไหม โอ้โรแมนติกไหมแต่วันนี้มันก็ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เนาะมันฝนตกอะเนาะก็โรแมนติกไปอีกแบบนึง
ร้อนร้อน
แบบเปียก
ทำไมตกเสร็จถึงต้องร้อน
ๆทำไม
ร้อนดิ
ร้อน <laughs> ร้อนจัดฝั่งนั้นก็เป็นเหมือนแบบหาปลานะครับเดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นเก็บบรรยากาศเป็น footage วิดีโอแล้วกันนะขี้เกียจถ่ายเยอะแล้วเหนื่อย
ใช่ ใช่
นะเพราะที่เหนื่อยเยอะนะเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อเราไม่บอกหรอกเพราะเราก็ไม่ชัวร์ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี ชาวบ้านก็มาทำการประมงตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตั้ง ให้ปลามันเข้ามาแล้วก็จับปลาไปนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ก็คือเข้ามาหาปลาได้นะครับแล้วก็ นั่นนะครับ ซูมให้ดู เห็นไหม ก็คือชาวบ้านเข้ามาหาปลาทำมาหากินในพื้นที่ตรงนี้ได้นะเขาก็ไม่ได้ห้ามนะเท่าที่เห็น ซูมไปนิดนึงฟืบ โอ้โหเต้นมากภาพ วันนี้มีร้านไข่ปลาทอดนะสมุนไพรผสมขมิ้นด้วย โอเคครับ ด้านล่างก็อุดมสมบูรณ์นะใครไม่เคยมาลองมาแล้วก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็จะจอดเขาจะมีจุดจอดเป็นช่วงๆแบบตรงที่ผมจอดนี่แหละอย่างเงี้ยให้จอดถ่ายรูปได้เป็นพักๆนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะยิงยาวนะครับโอเคจ้ะ โอเค
อุณหภูมิแบตเตอรี่เกิน 40 องศา
สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ก่อนที่จะมีทริปการเดินทางครั้งใหม่ของผมนะเร็วๆนี้นะกับเส้นทางบรรยากาศแบบสายใต้นะครับแต่ก็มาดูอีกทีว่าจะลงลึกใต้แค่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมกันเร็วๆนี้นะครับ